โดยเฉพาะหูจือเฉียง กระทำแต่เรื่องเลวทราม ผู้คนมากมายฟ้องร้องเขา และข้ากำลังเริ่มการสืบสวน คนที่โหเย่แนะนำล้วนเป็นพวกสวะ พวกเขาไม่สามารถหนีจากข้อสงสัยได้
ไม่จริงพะยะค่ะ คนที่อยู่ในรายชื่อล้วนได้รับการแนะนำจะทุจริตได้ยังไงกัน
เจ้า
กระหม่อมยินดีตายเพื่อหลักการและแผ่นดิน ขอไทเฮาทรงตัดสิน
นี่
ไม่ต้องห่วง ข้ารู้ว่าเจ้าจงรักภักดี ฝ่าบาท พระองค์เป็นฮ่องเต้ พระองค์จะปฏิเสธผู้มากความสามารถจากผู้ที่ซื่อสัตย์ตามอำเภอใจได้เยี่ยงไร
ข้าไม่กล้าทำข้าก็แค่
ไม่กล้าก็ดีละ ฮ่องเต้ผู้ล่วงลับจะเป็นผู้กำหนดเจตจำนง ส่วนเรื่องที่โหเย่รายงานนั้น ข้าจะไม่เอ่ยอีกต่อไป
ข้า
ขอพระทัยพะยะค่ะ
คุณชายฟื้นแล้ว
ฮะคุณชายใหญ่ฟื้นแล้ว
ตอนนั้น
คุณชาย ท่านฟื้นแล้วเหรอเจ้าคะ คุณชาย คุณชาย
ท่านแม่ แม่นมกลัว
คุณชายป๋อหนาน
ท่านแม่ ข้าแย่เหลือเกิน ที่ทำท่านเป็นห่วง
อย่าพูดแบบนั้นข้าดีใจมากที่เห็นอาการเจ้าดีขึ้น
คุณชาย ท่านจำข้าได้ไหมข้าคือตาต้าของท่านไง ท่านทำให้ข้าเป็นห่วง ท่านจำข้าได้ไหม
ตาต้า เจ้าปล่อยเขานะ
อุ้ย
คุณชายใหญ่เพิ่งจะฟื้นอย่าทำเขากลัวสิ
ไม่เป็นไรหรอก ข้าชินแล้ว
เจ้าจะตามใจนางไม่ได้นะ ช่างไร้มารยาทซะจริงเอาซุปโสมของคุณชายมาเร็ว
เจ้าค่ะ
ไทเฮามีราชโองการรูปแกะสลักพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมที่สร้างโดยว่านเป่าใจพระองค์ชื่นชอบยิ่งนัก ดังนั้นจึงมอบแผ่นทองคำและเข็มกลัดให้เป็นรางวัลฮะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
ขอพระองค์ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี <laughs> <laughs> เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยป๋อฉีเจ้าทุ่มเทอย่างมากให้วาดเป่าใจของพวกเราข้ายินดีกับเจ้ามาก
ท่านพ่อ อันที่จริงจะชื่นชมข้าไม่ได้หรอก เรื่องทั้งหมดนี้ท่านต้องขอบคุณเถ้าแก่ซูขอรับท่านพ่อ
โอ้ข้าได้ยินเรื่องของเถ้าแก่ซูมานานป๋อฉีเอาบัตรอวยพรของข้าไปแสดงความขอบคุณเถ้าแก่ซูแล้วข้าจะเตรียมงานเลี้ยงวันหลังเชิญเข้ามาที่บ้านนะ
ขอรับ นายท่าน
อ๋อ
นายท่าน
เกิดอะไรขึ้น
คุณชายใหญ่ฟื้นแล้ว
อะไรนะ อ๋อ ป๋อหนาน
นายท่าน คุณชายใหญ่ฟื้นแล้วเจ้าค่ะ
ท่านพ่อ
ป๋อหนาน
ท่านพ่อ ข้าขอโทษ ที่ทำท่านเป็นห่วง โปรดยกโทษด้วย
นั่งลง นั่งลงเถอะ ป๋อหนาน เยี่ยมไปเลย เยี่ยมจริงๆป๋อหนาน ดีมากจริงๆ เอ้ยป๋อหนาน เจ้าบาดเจ็บสูญเสียความทรงจำข้ารู้สึกผิดกับเรื่องนั้นตลอด โชคดีพระเจ้ามีตาทำให้เจ้ากลับมามีสติ ตอนนี้สิ่งที่ข้าต้องทำคือตามหาฆาตกรที่ฆ่าปู่เจ้าข้าจะได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณของท่านสู่สุคติ
เออ
ป๋อหนานลองคิดดูดีๆสิ เจ้าเห็นหน้าของฆาตกรที่ร่วมก่อเหตุกับหางเฉิงไหม มันเป็นใครกัน
เออ เออ เฮ้ย
ป๋อหนานเกิดอะไรขึ้น
ท่านพ่อ ฆาตกรอยู่ข้างหลังข้า ข้ามองไม่เห็นหน้ามันเลย ข้าเห็นลางๆว่ามันมีมือที่เพรียวบาง